ก็ตอนนี้มาถึงที่รีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รีสอร์ทชื่อว่าบ้านดินนะครับ ติดลำธารน้ำไหลแรงมากนะฮะ ไหลซะน่ากลัวเลยผมไม่กล้าเล่นหรอกคนหนึ่ง <laughs> สวยอยู่นะครับน้ำนี่ก็น่าจะเป็นน้ำมาจากเขื่อนนะครับ บรรยากาศสันเขื่อนนะครับ เขื่อนรัชประภา ยามเย็นนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พระอาทิตย์ตกดิน สวยดีนะครับ ก็มันก็เป็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปนอนค้างเหนือเขื่อนกันนะ เอ้ยไม่ใช่เหนือเขื่อนหรือเปล่า โรงแรมในเขื่อนนะครับ เหมือนตอนที่เราไปที่กาญจนบุรีนะ แต่ว่าวันนี้ก็พอดีขับมาหาข้าวกินแถวนี้ แล้วก็ ก็เลยพามาดูบรรยากาศแถวนี้นะครับ ว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สวยดีอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นบรรยากาศสวยมากเลย ก็ มาให้ดูพามาให้ดูบรรยากาศเหนือเขื่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ จะไปกินข้าวนะ แล้วตอนนี้พอดีว่าผ่านมาตรงสันเขื่อนก็เลยมาแวะถ่ายก่อนนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ วิวเขื่อนกับ พระอาทิตย์นะครับ ตอนนี้มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอาหารเคียงคลองนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมันเคียงคลองยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะมาดูว่ามันเคียงคลองยังไง ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงสะพานแขวนเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ว่า สวยไหม นี่นะครับ เป็นสะพานแขวนนะ อู้ นี่มัน มันสะพานข้ามไอ้ตรงที่ ที่ผมใช้โดรนถ่ายเมื่อกี้นะ เออ เขาบอกเคียงคลองแต่มันไม่คลองผมว่านี่มันแม่น้ำแล้วนะครับ เนี่ย ดูนะครับ นี่ จุดเดียวกับตรงที่ผมเอาโดรนถ่ายเลยนะ น้ำใสมากๆนะครับ ใสจนเป็นสีเขียวมรกตไปเลยอะ่ะ เออ แล้ว ไหลค่อนข้างแรงนะ ผมว่าเป็นน้ำจากเขื่อนนะครับ ก็ มันก็เลยไหลแรงแบบนี้นะ ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผมว่าถ้า โดดจาก โดดจากสะพานลงน้ำเนี่ย คงจะสนุกนะ นะฮะ สูงอยู่นะ ผมว่าน่าจะมี สิบเมตร ยี่สิบเมตรได้